มาดูเหตุเพลิงไหม้กันบ้างค่ะ ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้ของชาวบ้าน ซึ่งอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองนครราชสีมานะคะ โชคดีค่ะที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต ส่วนสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้คาดว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรค่ะ เมื่อเวลา 22:44 น.คืนวันที่ 6 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ ทางเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรเมืองนครราชสีมา รับแจ้งเหตุไฟไหม้บ้านเรือนประชาชน บริเวณบ้านเลขที่ 87-89 ซอยเดชอุดม 22 ตำบลในเมือง อำเภอเมืองนครราชสีมา จึงรุดไปยังที่เกิดเหตุ พร้อมกับงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ฝ่ายป้องกันและรักษาความสงบเรียบร้อย เทศบาลตำบลหนองไผ่ล้อม เทศบาลนครนครราชสีมา และอาสาสมัครสว่างเมตตาธรรมสถานนครราชสีมาร่วมตรวจสอบค่ะ
จุดเกิดเหตุไฟไหม้เป็นบ้านครึ่งไม้ครึ่งปูนนะฮะของนายสมศักดิ์แฝงทรัพย์อายุ 71 ปีเจ้าของบ้าน ทางนี้เพลิงได้ไหม้ที่บริเวณชั้น 2 แล้วก็ลุกลามไปไหม้บ้านข้างๆเสียหายบางส่วน เจ้าหน้าที่ร่วมระงับเหตุฉีดน้ำสกัดเพลิงจนสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ครับเพลิงสงบในเวลาต่อมาขณะเกิดเหตุไม่มีผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตส่วนสาเหตุอยู่ระหว่างการตรวจสอบของทางเจ้าหน้าที่ครับเบื้องต้นสาเหตุคาดว่ามาจากไฟฟ้าลัดวงจรครับ
ค่ะ